สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะที่เข้ามารับชม ช่อง YouTube แอดทรนักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะครับสมาชิกนะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาสมาชิกนะมาคำนวณสูตรเด็ดๆนะวิ่งบนแบบ2ตัวให้สมาชิกได้รับชมกันเป็นสูตรส่งท้าย ในงวดนี้นะครับ อันนี้เป็นสูตรเด็ดๆวิ่งบนแบบ2ตัวนะครับ2ตัวมา1ตัวสูตรเดินดีวิธีทำง่ายๆเดี๋ยวผมมาแจกสูตรวิธีทำช่วงท้ายๆให้สมาชิกได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยวมาเทียบชนกับสูตรวิ่งบนตัวเดียวเน้นๆก่อนออกนะครับ วิ่งบนเน้นๆตัวเดียวก่อนออกแล้วก็มาดู เทียบกับชุดสรุป3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่างให้นะครับ ใครที่ยังไม่เห็นชุดสรุป ประจำช่องแอดทร นักคำนวณก็เข้ามาดู ในคลิปนี้ได้นะครับผมสรุปให้ไปแล้วเมื่อวานนี้ วันนี้ก็มาเน้นๆให้ อีกที่หนึ่งนะครับ ทั้งเด่นวิ่งบนวิ่งล่างให้นะครับก่อนออกนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับ ยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับช่องแอดทร นักคำนวณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยกันแล้วกันมาฟังคำเตือนทางช่องนะครับ คำเตือนฮะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็เสียง ก็อาจจะไม่ดีทักเท่าไหร่นะสมาชิกนะเสียงผมนะ ไม่รู้มันเป็นอะไรฮะอยู่ๆฝนก็ตกลมก็แรง หนาวขึ้นมาอีก นะครับก็ไม่รู้เป็นอะไรนะครับอากาศเปลี่ยนแปลงช่วงนี้ก็ ให้สมาชิกรักษาสุขภาพกันด้วยก็แล้วกันนะครับ เอามาดูสูตร <coughs> วิ่งบนเด็ดๆแบบ2ตัวกันก่อนครับ วันแรกนะครับสูตรได้3กับ4นะครับผลออก4 4 6นะครับ4ฮะก็มาที่นะหลักร้อยกับหลัก10บน ครับ ถูกงวดที่1นะครับ งวดที่2สูตรได้9กับ0ผลออก9 5 1นะครับ9ก็มาที่หลักร้อยหมด มาได้ทุกหลักนะครับ ตัวงวดที่2งวดที่3ครับ <coughs> งวดที่3สูตรได้8กับ9ครับผลออก9 9 0ครับ9ก็มาที่10กับร้อยบนมือคนแรกนี่เลย งวดที่3นะ งวดที่4นะ สูตรได้9กับ0นะผลออก0 9 7อ่ะ เอ๊ะทำไมมันชอบมา อันนี้มา2ตัวเลยครับ มันชอบมาหลัก10กับหลักร้อยบนนะสมาชิก3งวดแล้ว ครับ ถูกงวดที่4งวดที่5นะสูตรได้5กับ6ผลออก7 5 7 5ก็มาที่หลัก10บนครับ ถูก เป็นงวดที่5งวดที่6งวดที่ผ่านมาสูตรได้4กับ5ผลออก5 4 4นะครับอ่ะมาทั้ง2ตัวเลยนะครับวันนี้ งวดที่ผ่านมานะครับสำหรับสูตรนี้ มา2ตัว นะครับครบ3ตัวบนเลย ครับ ถูกฮะเอางวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนไปดูกันฮะ นี่วิธีทำครับ ง่ายๆเลยนะครับวิธีทำนะ2ตัวมา1ตัว บนมาได้ทุกหลัก นำหลักแสน1ครั้งบวกหลักพัน นำหลักแสน1ครั้ง บวกหลักหมื่นอีก2ครั้ง บวกหลักร้อยบนอีก2ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวกไม่ใช่ ปวดหัว นะครับอาการ <laughs> เอาใหม่ นะครับ อ่ะเอาตามที่ผมติ๊กเนี่ยฮะสมาชิกนะตามที่ผมติ๊กปากกาแดงเนี่ยนะครับ ไล่ไปไล่มาปวดหัวเลยบวกเป็นตัวเลขก็แล้วกัน <laughs> 6บวก2ลงท้ายเลข8 8บวก2ลงท้ายเลข0 0บวก5ก็ได้5 5บวก5ก็ได้5เฮ้ยเอาอีกแก5บวก5ลงท้ายเลข0 0บวก9ก็ได้9 9บวก1นะครับลงท้ายด้วยเลข1ครับตำแหน่งแรก1ผมเพิ่มไป1ก็ได้เลข2อ่ะวันนี้1กับ2มาสักตัวไหมหรือจะหลุด ก็ฝากพิจารณาไปตามสูตรผมพูดผิดพูดถูกยังไงกราบขอโทษขออภัยนะสมาชิกนะแต่สูตรตามสูตรมาได้1กับ2นะครับ ใครชอบ1กับ2จัดไป นะใครไม่ชอบมองผ่านนะ1กับ2ตามสูตรนี้มาไหม มันก็ไม่ได้มานานแล้วนะ1กับ2เนี่ย งวดประจำวันที่17นะทับ1ทับ67 1กับ2ครับ ทีนี้มาดูอีกสูตรหนึ่งนะ วิ่งบนตัวเดียวครับ อ่านเน้นก่อนหวยออกให้งวดแรกสูตรได้เลข4ฮะพอดอก4 4 6นะครับ4มาที่หลัก10กับหลักร้อย นะครับ งวดที่2ฮะสูตรได้9ครับดอก9 5 1 9มาที่หลักร้อยฮะถูกงวดที่2เอามาต่อกันงวดที่3ฮะงวดที่3สูตรได้เลข0ตัวเดียวครับ ดอก9 9 0 0มาที่หลักหน่วยบน ถูกงวดที่3 มาต่อกันงวดที่4งวดที่4สุดได้เลข7พอออก0 9 7นะ7นะครับก็มาที่หลักหน่วยบน นะถูกงวดที่4นะครับแจ้งเตือนแจ้งสมาชิกนะครับ สูตรนี้นะครับสูตร นี้ นะครับคลิปนี้ สูตรนี้คลิปนี้ เป็นลิขสิทธิ์ผู้คิดคำนวณก็คือแอดทอนนักคำนวณนะครับ ถ้าเจอคลิปนี้ ใครดูคลิปผมไปลงเพจนะครับ ส่วนมากจะเป็นเพจไอ้ชื่อนักคำนวณอาจารย์ตุ้ยคนไฟบินนะฮะ สมาชิกดูข้างบน ถ้าเป็นเนี่ย ผมแอดทอนเสียงผมเสียงแอดทอนจะเป็นแบบนี้ นะครับ ดูข้างบนคลิปตัวนี้ นะครับดูข้างบนคลิปนี้ นะครับที่ท่าน กำลังดูคลิปนี้อยู่ นะครับ ถ้า ไม่ใช่ชื่อของ แอดทอน นักคำนวณหรือแอดทอนตำราพารวยนะครับ ก็แสดงว่าเขาดูดคลิปของแอดทอน ไปลงคลิปไปลงเพจของเขาฉะนั้น ฝากกดรายงานเพจด้วยก็แล้วกันกด จุด3จุดด้านขวามือแล้วก็กดรายงานเพจมันไปฮะส่วนมากจะเป็นเพจไอ้นักคำนวณอาจารย์ตุ้ยคนไฟบินอ่ะดูสิข้างบนอ่ะมันชื่อเพจของมันอ่ะชื่อนักคำนวณอาจารย์ตุ้ยคนไฟบินไหมทั้งเพจสำรองทั้งเพจหลักของมันอ่ะ นะครับถ้าใช่ก็กดรายงานเพจไปได้เลยนะฮะ สมาชิกร่วมด้วยช่วยกันนะครับ อ่ะงวดต่อมาสูตรงวดที่5สูตรได้เลข7พอออก7 5 7 7ก็มาที่หลักร้อย กับหลักหน่วยบนครับ อีกหลายเพจนะครับไม่ใช่เพจเฉพาะไออาจารย์ตุ้ยคนไฟบิน อีกหลายเพจนะฮะที่มาดูคลิปของผมไปช่วยรายงานเพจมันด้วยกันแล้วกันนะ วันที่ผ่านมาสูตรได้เลข4พอดอก5 4 4 4ก็มาที่10หน่วยบน เอางวดที่จะถึงนี้นะครับได้เลขตัวไหนไปดูกันฮะสมาชิกนะ ไปดูกันได้เลขตัวไหน ใช้วิธีทำง่ายๆเลย นำหลักหมื่นหนึ่งครั้งบวกพันหนึ่งครั้งบวกร้อยบน2ครั้งบวกหน่วยล่างอีก2ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวก9คงที่เอาบวกกระดู2บวก5ลงท้ายเลข7ครับ7บวก5 5ลงท้ายเลข2 2บวก5ก็ลงท้ายเลข7 7บวก9ลงท้ายเลข6 6บวก9ลงท้ายเลข5 5บวก9คงที่ลงท้ายเลข4อ่ะ4ฮะได้4อีกจะมาไหม4ครับ พิจารณาเอาครับ ชอบจัดขัดผ่าน4จะมาอีกไหม เป็นสูตรใหม่แต่ผมใช้จริงนะครับ ทั้ง สองสูตรนี้เลยงวดประจำวันที่ 17 นะทับ1ทับ67งวดพรุ่งนี้นะครับสองสูตรนี้ไม่ชนกันจับ14 กับ 24 จะมาไหมถ้า2สูตรนี้ไม่หลุดนะ แต่ผมไม่ได้จับ ผมแยกกันเลย1 2 4นี่อันนี้ก็คือชุดสรุปนะครับ3ตัวบนตามนี้เลยมีเลข2มีเลข4ถ้าเลข4อีกชุดหนึ่งก็คือ04นะฮะผมวงกลมให้อีก04ถ้าเลข4ชุดหนึ่ง ถ้าเลข1อีกตัวหนึ่งก็คือเลข8นะฮะ81วงกลมให้ ครับ6ชุดก็ตามนี้เลยนะครับ แต่เน้นไปที่29กับ09นะฮะผมมาวงกลมใหม่ก็คือ04กับ81นะในคลิปนี้ นะครับ กันก็คือ03กับ83นั่นเองนะครับ สี่ชุดนี้ลองเน้นดูนะครับบนล่างก็คือ5กับ3เด่นบนก็คือ9กับ0เด่นผมเน้นไปที่52ฮะ52กับ36นะ2ชุดนี้ตัวรองก็คือ56กับ38นะฮะอันนี้ก็คือชุดสรุปบนล่างช่องแอดทรนักคำนวณนะฮะใครชอบจัดขัดผ่านขอบคุณทุกท่านนะที่ให้การติดตามพรุ่งนี้รอลุ้นกัน ขอบคุณครับ